ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะนี่มาอยู่ช่อง Bigkukkuk อีกเช่นเคยกับซีรีส์ใหม่ของเรานะก็คือการ เอา Ranger มาหลอมรวมกันนะฮะก็คือสำหรับรอบนี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นหน้าปกไปแล้วก็คือการหลอมรวมกันของเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงนะฮะแล้วก็มงสุดเจ๋งนะอันนี้ก็เป็น2 Ranger meta ในตำนานของเรานะที่ หมายถึง meta ยุคสุโขทัย <laughs> ไม่ใช่ยุคปัจจุบันนะโอเคแต่ว่ากัปตันมงสุดเจ๋งนี่สมัยก่อนนี่คือจะโหดมากเลยนะ พูดถึงซีรีส์นี้กันดีกว่าว่า มันคืออะไรยังไงนะสำหรับซีรีส์การหลอมรวม Ranger นะฮะเป็นซีรีส์ที่ ผมคิดขึ้นมาเองนะสำหรับช่อง Bigkukkuk นะฮะก็เป็นการเอา Ranger 2ตัวมา รวมกันไม่ใช่การปฏิสนธิอะไรประมาณ <laughs> มันถึงเอามารวมกันทุกคนเคยเล่นแบบดากอนซิตี้อะไรกันใช่ไหมเอามังกรมาผสมพันธุ์กันแล้วได้ลูกออกมาเป็นอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนั้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่า จะซีรีส์นี้จะเปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่มีความคิดสร้างสรรค์นะที่คิดว่า อะไรหลอมรวมกับอะไรแล้วมันจะเท่นะแบบ ผมไม่รู้สิอาจจะไม่เอาเฉพาะ Ranger ของตัวเกมนะฮะถ้าเป็น collabo นี่เรากลัวเอามาหลอมกันแล้วมันจะน่าเกลียดน่ากลัวเกินไปนะอย่างเช่น Ranger ของเกมใช่ไหม เดี๋ยวผมขอย้อนไปก่อนนะ เนี่ย นี่ทุกคนอาจจะแบบเสนอมาว่าอย่างเช่นอยากจะเห็นไอ ตัวนี้ผสมกับตัวนี้ก็ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่าเบียโก้นี่ไม่น่าจะใช่ของเกมนะแต่ว่าผม แต่ว่าเอาเป็นว่าทุกคนคิดว่าตัวอะไรผสมกับตัวอะไรแล้วมันจะออกมาเท่หรือว่าน่ารักหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะและสำหรับคนที่ คอมเมนต์มียอดไลค์สูงสุดผมจะเอามาทำเป็นคลิปถัดไปนะฮะ โอเค ต้องเป็นตัวละครที่ผมมีด้วยนะผมจะได้เอาไปเล่นได้หรือว่าถ้าเป็นตัวละครที่ผมไม่มีผมก็จะวาดแล้วก็ ลงในชุมชนนะ ผมอยากให้เพื่อนๆมาแชร์ความคิดกันนะฮะว่าอยากจะเห็นตัวอะไรผสมกับตัวอะไรแล้วมันจะเท่แล้วมันจะน่ารักอะไรประมาณนั้นนะ โอเค โดยเราจะโฟกัสไปที่ตัวละคร Ranger ของตัวเกมก่อนนะ collabo นี่ผมไว้ก่อนดีกว่าผมกลัว <laughs> ทำมันออกมาน่าเกลียดนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เราเลือกตัวกัปตันมาสเตอร์มงใช่ไหมเอ้ยไอ้นี่มันไม่ได้ชื่อกัปตันมาสเตอร์มงมันชื่อมงสุดเจ๋งนะ น้องมงสุดเจ๋งกับลีโอนาร์ด แบ็คคิงมันจะ เฉิดฉายประมาณไหนนะนี่ ผมเราคิดถึงเอ็ดเวิร์ดแบ็คคิงมากเลยโอ้มงนี่มันก็วิ่งไวเหลือเกินนะ นี่เราจะไปดูว่ามงจะทุบบอสเข้าไหมนะฮะ อันนี้เป็นบอสเมฟิเตอร์เมฟิเตอร์อะไรเมฟิโตคนดี <laughs> คนดีคนเดิมของเรานะฮะ โอเค อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะระวังเพื่อนๆระวังเป็นหวัดนะฮะผมโดนหวัดแดกมาแล้วนะ นี่อยากให้มันแบบในอนาคตเขามีโหมดหลอมตัวมาจริงๆนะแล้วเราก็แบบเป็นเอา skill ของ2ตัวมารวมกันใช่ไหมแล้วก็ status ใหม่อะไรประมาณนั้นแหละ แต่ว่าถ้าเป็น น่าสนใจนะถ้าเป็นแบบธาตุไม้ผสมกับธาตุน้ำแล้วก็จะเป็นไม้น้ำอะไรเงี้ยมันจะแพ้อะไรปะ มันไม่น่าจะแพ้อะไรใช่ปะ ไม้แพ้ไฟน้ำชนะไฟ ไม้ชนะน้ำช่างมันเถอะผมเริ่มงงแล้วนะทุกคน <laughs> โอเคผมจะไปลองตบบอสที่ด่านสูงกว่านี้หน่อยแล้วกันนะผมจะดูว่าไอเซตนี้ที่ผมจัดไว้มันจะ ผ่านไปได้ถึงขนาดไหนนะฮะ ชืบ ก็ ผมคิดถึง stage นี้เหมือนกันนะเนี่ย ก็จะเป็นน้อง ชุดแดงของเราผมลืมชื่อแล้วแต่น้องมีชื่ออยู่นะคนนี้ เมื่อก่อนมันจะมีสมุดสะสมของศัตรูด้วยนะฮะทำให้เรารู้ประวัติแล้วก็รู้ชื่อแท้ของศัตรูทุกตัวเลยนะแต่ว่าตอนนี้เขาออกไปแล้วเพราะว่ามันน่าจะหนักไฟล์เกมเกินนะฮะ โอ้ยตีไม่เข้าเลยลูก โอ้โหมงต่อยหน่อยลูก ไอเอ็ดเวิร์ดนี่ผมใส่เกียร์7ดาวให้มันเลยนะเฮ้ยเมื่อกี้เลือดบอสลดเพราะอะไรน่าจะมงทุบปะ เพราะเอ็ดเวิร์ดนี่น้องน่าจะเผาบอสไม่ได้ <laughs> บอสตัวเมื่อกี้น่าจะธาตุน้ำนะฮะ แล้วมงเราก็ธาตุไฟนี่หว่าแต่ผมชอบแอนิเมชันของตัวสมัยก่อนมากเลยนะฮะเขาน่าจะเอามารีเมคทำเป็นแสงมืดนะ ดูอย่างมงเนี่ยอาจจะเป็นมืดเดือนหน้าก็ได้นะ อันนี้อย่าเชื่อผมนะ <laughs> ผมว่านะเนี่ยอยากให้แบบเป็นหุ่นยนต์ธาตุมืดเนี่ยเขาไม่ทำมานานแล้วนะไซบอร์กเนี่ย ผมแบบเครียดเฮ้อแต่อยากให้เขาทำมานะ แล้วแบบผมจะสนับสนุนตัวเกมไปอย่างดีเลยนะฮะถ้าเขาทำมาให้เรานะ ชืบมงนี่ก็แบบ ดูแอนิเมชันท่าวิ่งน้องดิคือน้องเป็นคิงคองนะ ไม่ใช่คิงคองหรือปะคิงคองมันวิ่งท่านี้ไหม ทุกคนเคยเห็นคิงคองวิ่งไหม เอาจากในล่าสุดก็ได้เนี่ยทุกคนไปดูมาอย่างไอ้ Godzilla The New Empire ปะ อาณาจักรใหม่อะไรสักอย่างที่มี ลิง ก็อดซิลล่าทุกคนเห็นคองวิ่งแบบมงไหมแต่ดูมงวิ่ง คองวิ่งแบบมงไหมฮะทุกคน นี่ ก็คือตัวหลักก็จะเป็นคองกับก็อดซิลล่าใช่ไหมแล้วตัวร้ายหลักของภาคนั้นก็คือจะเป็น สกาคิงนะที่มีต้นแบบมาจากชิมแปนซีนะ แล้วคองเราก็เป็นคิงคองนะฮะ หรือกอริลล่าเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ <laughs> ที่เขาอ้างอิงมานะ แต่ว่ามวยมันคนละรุ่นอยู่นะสกาคิงก็เลยแตกไปนะ แต่แตกง่ายไปหน่อยไม่ชอบเลย อุ้ย spoil หรือเปล่าไม่รู้แต่คนน่าจะดูกันหมดแล้วแหละเนาะ หนังมันเข้ามาจะเดือนแล้ว ชื่อผมติดใจท่าวิ่งน้องมงจริงๆ ตอนนี้เราก็เจอไซบอร์กเหมือนกันนะฝั่งนู้นขี่ไซบอร์กปาวานมานะเอ้ยฝั่งนู้นนี่น่าเอามาทำนะเนี่ยเดี๋ยวผมแคปไปทำตัวละครฝ่ายไวร้ายบ้างดีกว่า ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะ น้องขี่ไซบอร์กปาวานมานะ แล้วคือในหัวปลาวาฬนี่ก็จะมี ปรสิตพาราไซต์ ของแมงกะพรุนควบคุมอยู่อีกทีหนึ่ง เป็นปลาวาฬที่มีสมองเป็นแมงกะพรุนแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์นี่ก็ไม่น่าจะมีสมองอยู่แล้วนะแต่ว่าให้แมงกะพรุนมาเป็นควบคุมนะฮะ แล้วจะมีคนที่ตัวใหญ่กว่าปลาวาฬ <laughs> ขี่ปลาวาฬอีกทีหนึ่งไม่รู้ใช่คนหรือเปล่าน่าจะเป็นกุ้งไม่ก็ปูไม่ก็แมงป่อง อยู่ในสายพันธุ์นี้แหละ จืดๆโอเคเขาแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ด้วยโดนน่าจะโดนมงเราทุบนะเพราะมงเราน่าจะเรียกไวกว่าเอสเวิร์ดนะเพราะว่า ผมใส่เกียร์ปล่อยไว2จุดมั้งสำหรับต้องมงนะ จุบชื่อแล้วก็ชนะไปได้เรื่อยๆนะฮะ ดูว่าจะชนะไปได้ถึงขนาดไหนนะฮะสำหรับซีรีส์นี้นะ จุบชืบ ผมไม่รู้ว่าตัวต่อไปจะเอาอะไรมาผสมกันดีสำหรับโรงหลอมเรนเจอร์ เขาเรียกอะไรนะ ภาค EP 2 นะ ก็เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็ แนะนำมาได้นะฮะว่าอยากจะเห็นเรนเจอร์ตัวไหนมาผสมกันนะ ใช่ ซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์ยาวหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะฮะว่าอยากจะว่าจะมีความคิดสร้างสรรค์ประมาณไหนแล้วผมจะชอบมากไหมอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าถึงเพื่อนๆไม่คอมเมนต์ผมก็น่าจะคิด EP 2 ขึ้นมาได้อยู่ดีแหละนะ ชึบชึบ สำหรับซีรีส์โรงหลอมเรนเจอร์นี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น EP 1 นะฮะได้โปรดเพื่อนๆช่วยกันเอ็นดูซีรีส์นี้ด้วยนะ อันนี้บอสฝั่งนู้นก็เป็นจักรโกหนึ่งนะไม่รู้เป็นตัวอะไรจระเข้แหละนะ จระเข้3ตามีแขน2ข้างแล้วก็เป็นยาน โอเคเขาตุยไปละ แล้วน้องมงแล้วต่อยโคตรแรงบอกเลยแตกหมดยกฝูงศัตรู ตุ้มๆ เอ็ดเวิร์ดแล้วก็คอยพ่นไฟอยู่ข้างหลังไม่รู้พี่มงเราร้อนตูดหรือเปล่า ชุดเกราะจะไหม้หรือเปล่านะพี่มงบอกว่า เอ็ดเวิร์ดอย่ามาเผากูจะเผาศัตรูก็เผาไป อย่ามาเผาตูดพี่ โอเคเรามาถึงด่านลู่แข่งสุดฮาลือโหดแล้วนะ ไม่รู้มาอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ว่าฝั่งนู้นก็จะเป็นสายซิ่งเหมือนกันก็ได้เป็น น่าจะหนู ผมบ๊อบแล้วก็ขี่รถแข่งที่เป็นรูปหนู แล้วก็พุ่งชน เขามีในตัดด้วยน่ากลัวมาก แต่ว่าพี่มงเราก็บอยั่นนะ พี่มงว่า ก่อนหนูจะเกิด พี่ซิ่งมาก่อน ก่อนจะวิ่งก็ต้องซิ่งมาก่อน <laughs> เอ้ยแล้วต่อยบอสไม่เข้าเลยอ่ะทุกคนทำยังไงดีแต่ว่าผมเชื่อว่าพี่มงผมยืนไหวนะเพราะ damage บอสเหมือนตดเลยนะ จืบเอ็ดเวิร์ดก็เผาไปนะลูก เผาอีกเผาอีก cooldown เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะนานนิดนึงนะสำหรับพวกตัวแบบนี้นะถ้าที่ผมจำได้นี่20กว่าวิเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันจะมีเรนเจอร์ collabo สมัยก่อนที่จะเป็น cooldown ระยะสั้นๆอยู่นะแต่ว่าเราตีบอสเข้าอยู่นะฮะเราเห็นว่าบอสเลือดลดลงมาเกินครึ่งหลอดแล้วนะ แต่ว่าพี่มงกับเอ็ดเวิร์ดเราจะเผาไม่โดนฝูงหลังนะทำให้พี่มงเรารับ damage หนักหนามากเลยในตอนนี้นะฮะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะยืนไหวหรือเปล่าโอเคบอสตุยไปแล้วนะแล้วเราก็เจาะมาแผงหลังเขาได้แล้วเราก็จะได้รับความชัยชนะแบบ easy นะ โอเคชนะได้ละ เราจะไปด่านถัดไปนะฮะก็จะเป็นด่านที่ชื่อว่าศูนย์บัญชาการใหญ่ของ ไพมอนนะอันนี้ก็จะเป็น ดาวที่ไพมอนเอาไว้ส่องสาวนะฮะ นะทุกคนเห็นไอตัวฟ้าๆข้างหลังไหม มันฟันสวยมากเลยนะฮะ จัดฟันเนี่ยจัดฟันใส บอฮูเหมือนกัน ไม่รู้เลยว่าคนถามนี่เป็นคนภาคใดนะโอเค โอเค อันนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นศูนย์บัญชาการของไพมอนนะฮะว่ามีไพมอนยืนกอดอกอยู่ตรงนู้นนะ ยืนแอคเป็นโฮโลแกรมอยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็สำหรับบอสในด่านนี้ก็จะมี เป็น ตัวเขียวๆ ทาปากสีชมพูน่าจะเลือกลิปสติกผิดเบอร์นะ แล้วก็ขี่อยู่บน เหมือนกล้องวงจรปิดลอยได้ที่เขียนว่า Exclusive นะ Exclusive นี่แปลว่า ของลับ ไม่ใช่ของลับแบบที่ทุกคนเข้าใจนะหมายถึงแบบเป็นคลิปวิดีโอแบบสุดจะ Exclusive ที่ต้องอาจจะเสียเงินเพื่อดูอะไรเงี้ยแบบ OLF อะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเคอย่าไปหาดูนะทุกคน เดี๋ยวว่าถ้ามีอะไรเด็ดๆก็มาแบ่งผมบ้างนะทุกคน โอเคเราตีบอสได้ถึงครึ่งหลอดแล้วนะโอเคบอสตัวนี้เหมือนจะนิ่มกว่าตัวเมื่อกี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าทำไมเป็นบอสที่ stage สูงกว่าแต่ว่าดูจะอ่อนด้อยกว่าน้องตัวขี่หนูตัวเมื่อกี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมอยากจะทราบบอสชื่อบอสตัวนี้จังเลยผมจำเคยเหมือนว่าจะเคยรู้อยู่นะแต่ว่าน่าจะลืมไปแล้วนะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับ stage ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> เราไปด่านถัดไปกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชม ก็จะเป็นสวนของเซนหลีที่มีเซนหลี ยืนรดน้ำต้นไม้อยู่บนนี้สวนแห่งบาบิโลนนะ หวัดกินนะฮะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็รักษาสุขภาพกันบ้างนะฮะ โอเคสำหรับด่านนี้ก็จะมีน้อง เหมือนสลามเลย แล้วก็น้องหน้าตาน่าเกลียดมาก ก็จะมีคนสวนถือกรรไกรนะฮะ แล้วก็จะมี ขุนนางที่เป็นนกอะไรก็ไม่รู้ อาจจะ ฟามิงโก้ไม่ใช่ฟามิงโก้ อีแรง ไม่ใช่อีแรงอีแรงไม่มีผมอีแรงหัวล้านอันนี้มันมีผมอยู่ น่าจะเป็น อินซีใช่เหมือนอินซีสุดแล้วที่เป็นหัวขาวปากเหลืองเนี่ยอินซีน่าจะเป็นอินซี ที่เป็นขุนนางด้วย อินซีขุนนางอยู่บนรถเปิดประทุน ที่ยิงปืนใหญ่ได้ สุดจะเท่แล้วเราตีบอสไปเข้าเลยทุกคน ไม่รู้ว่าพี่มงเราจะแตรกก่อนหรือเปล่านะ แล้วก็ เหมือนเขาแบบ อ้างอิงดีไซน์มาจากรถม้าสมัยก่อนใช่ไหมที่มันจะมีคนคุมอยู่ข้างหน้าคนแบบจูงม้าอะไรอย่างนั้นน่ะไม่ใช่จูงม้าสิคุมม้าที่มันจะถือเชือกแล้วก็สะบัดเชือกใช่ไหมแล้วก็ ม้าก็จะ อะไรประมาณนั้นแล้วก็จะมีขุนนางนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะอันนี้ก็น่าจะอิงมาจากอันนั้นแล้วก็เอามา mix and match ให้มันเข้ากับยุคสมัยนะที่มีรถยนต์เปลี่ยนจากรถม้าเป็นรถยนต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบอสจะตุยแล้ว ทีมเราทำ damage ได้เป็นอย่างดีนะฮะตูม ผมบอกเลยนะว่าจริงๆไอ้บอสตัวนี้มันถึกมากนะสมัยก่อนนะแต่ว่า พี่มงเราก็จัดไปแล้วนะฮะให้บอส โอเค ชึบๆแล้วก็จบไปแบบ easy นะฮะ ผมว่าเราหยุดอยู่ที่ stage หน้าก่อนดีกว่านะฮะเป็น stage ที่เราได้ต่อยกับไพมอนแล้วนะนี่ขอดูในเรื่องแป๊บนึง นี่เราก็จะเจอกับไพมอนแล้วโอเคก็จะมีคุณพ่อบ้านนะแล้วก็มีกระต่ายที่เป็นเหมือนแม่บ้าน แล้วก็จะมี เสาหินของเจม่วงโอเคพี่ไพมอนผมออกมาแล้วผมจะปล่อย2ตัวแล้วกัน จะได้ต่อยกันนานๆนะโอเคพี่ไพมอนนี่แบบซิกแพคแน่นสุดๆแบบหน้าเกเรมากเลยนะฮะ เอ็ดเวิร์ดแล้วก็ไม่พ่นไฟเลยนะโอเคพ่นละพี่มงต่อยหน่อยต่อยหน่อยไพมอนเอ๊ะตูมโอเคยังนะยังไม่แกะผมเรียกกำลังเสริมเพิ่มดีกว่าผมจะเรียกกำลังเสริมเพิ่มเรื่อยๆพี่มงจะได้ต่อยไพมอนเข้าสักทีนะเอ๊ะตูมโอเคยัง พี่มงเรายังไม่เจ็บไม่คันนะฮะ แล้วเราจะเรียกพี่มงจะโทรเรียกกำลังเสริมมาแล้วนะพี่มงจะโทรเรียกกำลังเสริมอีก100ตัวมานะฝั่งนู้นเราจะมีรถม้าของ stage ก่อนมาช่วยด้วยนะมาช่วยพีมอนแต่ว่าเป็นบอสของ stage ก่อนถึง2ตัวอีตู้โอเค พี่มงแล้วเมื่อก่อนนี่ต่อย10,000%แล้วนะเราจะดูว่าพี่มงกับไพมอนนี่หมัดใครจะหนักกว่ากันนะ โอเค hurry up แล้วนะโอ้โห พอ hurry up ปุ๊บ damage คูณปั๊บไพมอนนี่ก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับในรอบนี้นะแล้วก็พี่มงเราก็จะเก็บชัยชนะไปแบบ easy อีกเช่นเคย เป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยนะฮะต้องขอบคุณการมาถึงของไซบอร์กทั้งสองตัวอย่างพี่แอดเวิร์ดกับพี่โมงของเรานะฮะ ที่ทำให้จักรวาลนี้สงบสุขอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราไปดูเนื้อเรื่องกันดีกว่านะ โอเค
ช้าไปก้าวเดียว เหมือนไพมอนจะยึดดาวโมโม่ไปได้เสียแล้ว รีบตามหาเยลโล่สโตนเพื่อหยุดเขากันเถอะ
เอิร์กเอิร์กโอเคนะฮะ ก็จบไปแล้วสำหรับซีรีส์หลอมห้องหลอมรวมเรนเจอร์นะ ก็คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ผมนำเรนเจอร์ตัวไหนมาหลอมรวมกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เช่นกันนะสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ได้ยอดไลค์สูงสุดหรือว่าคอมเมนต์ไหนที่ถูกใจผมก็จะเอามาทำเป็น EP ถัดไปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ